รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ
มาจิเดะ Japan X
แล้วตอนนี้นะคะพวกเราสามคนก็ยังคงเที่ยวกันอยู่ในโตเกียวนะโดยใช้รถไฟโตเกียวเมโทรไลน์นั่นเองแล้วตอนนี้นะเรามาอยู่ที่นี่เลยนากาโนะบอร์ดเวย์เดี๋ยวเราบอกก่อนเลยดีกว่าว่าเรามาที่นากาโนะบอร์ดเวย์ได้ยังไง
ใช่ค่ะเมื่อเช้าเราใช้นี่เลยแอปพลิเคชันของโตเกียวเมโทรนะคะขึ้นจากสถานีอุเอโนะมาที่นากาโนะค่ะเราเปลี่ยนสายหนึ่งครั้งที่นิฮงบาชินะคะแล้วก็มาลงที่นากาโนะเดินมาจนสุดก็จะถึงเลยนากาโนะบอร์ดเวย์ค่ะ
อืมแล้วที่นี่นะใครที่แบบเป็นคนชอบสะสมพวก figure ตัวการ์ตูนชอบอ่านการ์ตูนมังงะแอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยต้องรู้จักเอาไว้เลยเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเช้านี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่นากาโนะบอร์ดเวย์กันก่อนเลยไปเข้าไปด้านใน เข้ามาในนี้นะคะเพื่อนๆร้านรวงเนี่ยมันก็จะอยู่เต็มไปหมดเลยมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันแต่ว่าก่อนที่เราจะเดินไปแล้วก็เดินดูพวกร้านรวงต่างๆเนี่ยนะพี่ว่าเราลงไปชั้น บี หนึ่ง กันก่อน
มีอะไร
มีไอติม
โอ้ย
ร้านนี้
น้องไม่เกี่ยงไปเลย
ไป บี หนึ่ง บี หนึ่ง บี หนึ่ง
เป็นการช่วง
เดินลงมานะคะเพื่อนๆที่ชั้นใต้ดินก็จะเจอกับร้านนี้เลยขวามือ นี่เดลี่จิโก ร้านไอติมร้านนี้แหละที่อยากพามา
โอ้โห รถเยอะมาก
หนึ่งมีแปดรส
อืม
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชั้น
แปดชั้น
เจ้าอันนั้น
แปดรถเอาอันนี้
เอาอันนี้แหละ มันมีทุกรสเลยอ่ะ
ฉันจะใช้สีอะไรสีอะไรให้ทาย
แป
โอ้สตรอเบอรี่
ด
พี่ว่าตอนนี้เรากินก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเนี่ยมันเริ่มโค้งแล้วเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ พี่อุ้มมาชั้นไหน
โอ
ไล่ชั้นให้
้
อืม
กินแบบนั้นมันไม่สนุกนี่มันต้องไล่ไปเลย
โอ้โห
อืม
รวมมิตร
รวมมิตร
โอ้โห
เอาบ้างเอาบ้าง
เฮ้ย
นี่อุ้ยสีสวย
อืม
มามา
อืม
อือหือ
นี่รสอะไรเนี่ย
อื ม
แต่รสชาติของเขาแต่ละชั้นมันชัดเจนมากเลยนะในปาก
อืม
อืมมันผสมกันดีมากเลยอ่ะ
ใช่ มันนุ่มมันนวลแบบแต่ละชั้นก็คือแบบรสชาติออกมาเลยอ่ะเนี่ย
ใช่
รสงาก็งาชาเขียวก็มารสมิ้นท์ก็แบบมีกลิ่นมิ้นท์มิ้นท์เลยอ่ะ
อือหือ
ค่อยๆแบบไล่ขึ้นไปเนาะเวลาเราเอาเข้า
อืม ใช่
อืมอืม
ปากเนี่ย
สี่ร้อยเก้าสิบเยนคุ้มมาก
ได้แปดชั้นด้วย
อืมอร่อยครบทุกรสเลยด้วย
อืม อืมโหพี่ว่าตอนนี้นะเราไปหาที่นั่งกินกันก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวเราได้เดินเที่ยวต่อไปตามข้าพเจ้ามา
ไป เทพีเสรีภาพก็มา
ตามคบเพลิงมา จากชั้น บี หนึ่ง นะคะขึ้นมาที่ชั้นสองนี่เราสองคนชอบพวกแบบหยอดไข่ปรากฏกระชับปอง
กาชาปองกาชาปองชอบ
สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วกาชาปอง
โอ้โหหมดเงินสูญเงินเยอะมาก
อ๋อจริงเหรอ ดีเดี๋ยวพี่จะพามาศูนย์อีก
อ่า
เพราะว่าตรงนี้นะคะเขามีเป็นเหมือนแบบร้านที่แบบว่าเป็นร้านกดกระชับปองอย่างเดียวเลยมีของเยอะมากชื่อว่าร้านพอช็อปอือหือ
โอ้ โอ้โหเตรียมเหรียญก่อน
โอ้โหข้างในนี่เป็นแถวเป็นแนวมาก
โอ้โห
น่ากลัวมาก
โอ้โห
โอ้โห
เป็นแถวยาวเลย
โอ้ยมิกกี้เมาส์
โอ้ย
โอ้
กูได้ทำมะ
เออ
ใครขี้เกียจ
ให้สองคนวุ่นวายข้างในนี่อุ้มเดินมาปุ๊บโหตาเห็นเลยไม่ลังเลอยากได้อันนี้อันนี้นะมันเป็น มันเป็นแบบนาฬิกาที่คนญี่ปุ่นเขาแบบเวลาไปออนเซ็นใช่ป่ะ แล้วก็มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นคล้ายๆกับกุญแจที่เป็นกุญแจล็อกเกอร์แต่ว่ามันเป็นนาฬิกาแล้วก็มันกันน้ำได้ กำลังอยากได้สีนี้พอดีเลย
อุ้ยน่ารักบ้านแมวเกาะแก้วอ้วนๆ
นี่พี่นานี่ดิสนีย์นี่ดิสนีย์
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ อุ้ยอันปังแมน
เดี๋ยวเก็บก่อน ได้ยัง
เลือกไม่ถูกอ่ะอยากได้หลายอันมากเลยอ่ะไม่เอาแล้ว
เออ ให้อีกไม่เกินสิบนาทีนะเพราะของพี่ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
จริงเหรอไหนไหน
ไหน
ไหน ขอดูหน่อย
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไร
เอาไหนอ่ะ
หื
ป้าเจ้าอันนี้
หนึ่งสองสามหมุน
กระชะกระชะ
อยากได้สีแดงอยากได้สีแดง
ปอง ไหน
เห็นไหมสีแดงจริง
อุ้ยอันใหญ่อ่ะ
แกะเลยแกะเลยแกะเล่
นี สี
ย
สีแดงจริงด้วย
นี
ไงกด่ เฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะ
ชอบอ่ะ
เออเออนี่นะก่อนเลยให้เพื่อนๆดูดิ
เจ๋งอ่ะ
น่ารัก
หนึ่งของอ่ะ
เออ
อ่ะแล้วเราอ่ะได้ยัง
เล็งไว้ละ
อ่าอ่าอ่าไหนไหนไหน
อ่ะไหนไหนไหน
อันนี้แหละเจ้าไข่
เออ
โอ้โห
สามร้อยเหมือนกันกด ไข่ขี้เกียจเออเนี่ย
โอ้
เดตมะ
เด็กๆชอบ
กระชะ กระชะปอง
ไหน
มาดูดิได้ลายไหน
อืมทุกครั้งที่พี่นัทมาเขาก็จะมากดกาชาปองเหมือนกันแล้วทุกครั้งที่กดเขาก็ต้องกดไข่ขี้เกียจทุกรอบ
อืม ซ้ำปะซ้ำปะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำได้หน้าแบบนี้
โอ้ เอายิ้มสิยิ้ม เดี๋ยวก่อนของพี่อุ้มล่ะพี่อุ้มโชว์ก่อน
เออพี่อุ้ม
ไม่ค่อยดีหรอก
กดอันไหนมา
ไม่จริงอ่ะ
ไหนไหน
ไหนเอามามา
อุ้ยอุ้ยกี่โมงละกี่โมงละ
ไหนไหนไหน
เป็นคนมีเวลากี่โมงละกี่โมงละ
เฮ้ย
มีเวลาให้นะคะ
กันน้ำได้
จีบได้มีเวลาให้
กันน้ำได้ใจดีมีเวลาให้ ตอนนี้นะเราก็ทั้งเดินเล่น แล้วก็ทั้งมากดกาชาปองกันแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ อยากจะมาเดินแบบเราก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยเรามากันตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ยังไม่ได้กินอะไรกันเลยเดี๋ยวลงไปหาอะไรทานได้ไหมเผื่อว่าจะแนะนำเพื่อนๆได้ด้วยได้เนาะไปดูอะไรง่ายๆกันดีกว่า
ถ่ายรูปหน่อยฝ้ายถ่ายรูปพี่อุ้มคะถ่ายรูป
โอ้พี่มีเวลาพี่มีเวลา
อืมโอ้ยคีบคีบ
คนเยอะคนเยอะ
เจออากาศจริง
คนเยอะ
เจออากาศจริง เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง โหร้านเต็มเลย
เอานี้นะ
อืม
คือออกมาจากนากาโนะบอร์ดเวย์นะคะ เพื่อนๆก็จะมีเหมือนเป็นโดมช้อปปิ้งอะตรงนั้นมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆก็เดินเลือกเอาก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเราเลือกราเมนแล้วกันเนาะ
อืมก็ร้านนี้ชื่อว่าบาระโซบะยะนะคะ
เดี๋ยวลองดูว่าจะอร่อยไหม ตอนนี้ได้แล้วครบทุกคนเลยราเมนเราสั่งคนละอย่างนะ อันนี้ของพี่มิโซะราเมน
ใช่ นี่ของฝ้ายเซนอาบุระ
อันนี้บาระโซบะค่ะ
อืม
หอมมาก
กลิ่นดี
หอมมาก
กลิ่นดีมากเลย
อืม
ดีไหม
อืม นุ่มมาก นุ่มนุ่มเลย
อืมเข้มข้น
ดีป่ะ
เข้มข้นมาก
เค็มเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงมั่ง
กลมกล่อม
หืมโอ้โหทำไมหมูเกินหน้าเกินตาคนอื่นอย่างงี้เนี่ย
อืม
หมูหนาประมาณเซนนึงอะ
ดูดิ จริงจัง โอ้กินตรงคอลลาเจนด้วย
อือหือเดี๋ยวพึ่งนะ
โอ้โหโอ้โหคิ้วเหมือนไหนๆมันก็กัดไม่ได้
แล้วก็อืมอืม อืมอืมหมูนุ่ม หมูนุ่มเลยอะหมูแบบตุ๋นมาแล้วอะ
อืม
อืม
อยากชิมน้ำพี่อุ้มอ่ะอืม
อืมเอาเลย เอาเลยอืม อืมอืม
โห กลมกล่อมจริงอันนี้
นี่ เพื่อนๆก็สามารถมาลองชิมได้เลยนะคะ ทั้ง สาม แบบ สามคนนี่สั่งไม่เหมือนกันเลย ของพี่เส้นใหญ่หมูใหญ่
อืม อืมของฝ้ายหมูใหญ่เส้นเล็ก
อืม ของหนู หมูเล็กเส้นเล็ก
มาลองชิมกันได้นะคะ เพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆกับนากาโน่บอร์ดเวย์เลยเนี่ยเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่ ใช่รสชาติดีมาก
อืม